นิยายเสียงเรื่อง คนสวยตัวแม่ 2 บทที่ 1 กระเบื้องสีเขียวสด ต้นหลิวเขียวขจี ฝนของปีนี้มาเร็วกว่ากำหนด เม็ดฝนโปรยปรายส่งไอชื้นแฉะไปทั่วทุกหนแห่ง ฝนที่ตกไม่ลืมหูลืมตาคลืบคลานเข้าไปในเมืองอันเงียบสงบแห่งนี้ ผ้าม่านโปร่งบาง หน้าต่างชุ่มชื้นไปด้วยละอองน้ำ ริมเตียงไม้แดงหลังใหญ่ที่มีลวดลายแกะสลัก เมื่อปลายนิ้วลูบผ่านก็จะกวาดหยดน้ำขึ้นมา บ้านทั้งหลังเปียกโชกราวกับแช่อยู่ในน้ำ หญิงรับใช้นั่งสะอื้นไห้อยู่ข้างเตียง เซี่ยจีลืมตาขึ้น วิญญาณของเธอเพิ่งจะเข้าสิงร่างบอบบางนี้ ยังไม่สามารถเข้ากันได้อย่างเต็มที่ ทำให้สติของเธอไม่แจ่มชัดนัก เมื่อเห็นว่าหญิงสาวลืมตาขึ้น สาวใช้ที่ชื่อลู่อยู่ก็ชะงักเสียงร้องไห้ ใบหน้าเต็มไปด้วยความสุข คุณหนูสี่ ในที่สุดคุณหนูก็ตื่นแล้ว บ่าวตกใจกลัวแทบตาย คนที่ถูกเรียกไม่ได้ตอบ แววตาเกียจคร้าน กวาดผ่านผ้าม่านริมเตียง ราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่าง สายตากวาดมองไปรอบๆ ในที่สุดก็กลับมาอยู่ที่ลู่อยู่ ร้องไห้ทำไมหรือ ยื่นมือออกไปลูบใบหน้าอีกฝ่าย ช่วยเช็ดน้ำตาให้อย่างแผ่วเบา มือนุ่มเนียนราวกับไร้กระดูก เสมือนหยกเนื้อเนียนลื่นละเอียดอ่อน ความอ่อนโยนไร้ที่สิ้นสุด เอิบอาบออกมา ลู่อยู่อึ้งไปชั่วขณะ พูดอะไรไม่ออก ใจสั่นจนวิญญาณแทบจะหลุดออกจากร่าง นางเพิ่งมารับใช้คุณหนูสี่เมื่อไม่นานมานี้เอง ที่ผ่านมาก็เคยได้ยินคนอื่นกล่าวเสมอว่าคุณหนูสี่เป็นสตรีที่งดงาม นางยังไม่อยากเชื่อ แต่ตอนนี้นางรู้แล้ว คำว่างามที่ฝังอยู่ในแก่นกระดูกเป็นอย่างไร เพียงแต่รู้สึกอยากจะหลอมเหล็กให้เป็นเหล็กกล้า เพราะคุณหนูสี่อ่อนแอเหลือเกิน นิสัยเป็นคนขี้กลัว ซ้ำยังเป็นลูกนอกสมรส ดังนั้นจึงมักถูกคนอื่นรังแกอยู่เสมอ อย่างวันนี้ตอนเช้าเผลอเรอไปนิดเดียวคุณหนูสี่ก็ถูกคุณหนูหกผลักตกน้ำ เรื่องราวในบ้านมีฮูหยินเป็นคนจัดการดูแลทั้งหมด คุณหนูหกเป็นบุตรีภรรยาเอก ดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจเรื่องดังกล่าว ลู่อยู่หยิบผ้าร้อนขยับเข้าใกล้อย่างระวัง จ้องมองหญิงงามบนเตียงด้วยความสงสาร เอ่ยปลอบโยน คนพวกนั้นแค่ริษยาคนงาม ยิ่งคุณหนูมีคู่แต่งงานที่ดียิ่งริษยา เอาเถิด เมื่อวันข้างหน้าแต่งออกไปก็จะได้เป็นพระชายาแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องแต่งงาน คนที่อยู่บนเตียงก็ขมวดคิ้ว ข้าอยากกินโจ๊กรากบัว เจ้าไปเอาที่ห้องครัวมาให้สักถ้วยเถอะ ลู่อยู่คิดว่าอีกฝ่ายคงอาย พอเห็นว่ามีความอยากอาหารขึ้นมาก็ยิ้มรับ บ่าวจะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ทันทีที่สาวใช้จากไปคนบนเตียงก็เปรยขึ้นมากลางอากาศ นายท่านไปเตาออกมาเร็ว ฉันมีข้อมูลนิดหน่อย ไม่สามารถเข้าสู่ความทรงจำของร่างนี้ได้ มาช่วยฉันหน่อย ไปเตาก้าวออกมาจากความว่างเปล่า สะบัดมือ เวลาพลันหยุดนิ่ง เขาแตะหน้าผากเธอ ความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมก็ไหลเข้าไปในจิตวิญญาณของเธอทันที ที่แท้ เจ้าของร่างก็ชื่อ เอียนหวันนี่เอง หน้าตาสะสวยราวกับหยก ดีจริง ฉันชอบชื่อนี้มาก เอียนหวันพิงหมอนยกผ้าห่มออก เผยให้เห็นรูปร่างอรชรโปร่งบาง เรียกว่าเทียบกับรูปร่างหน้าตาตัวฉันในอดีตได้เลย แค่ขาดเสน่ห์ไปเล็กน้อยเท่านั้น ไปเตาปลายตามองอย่างเย็นชา ถึงรูปลักษณ์จะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง แต่เธอก็สามารถเผยเสน่ห์ได้ในทุกท่วงท่า ไม่ว่าจะยิ้มหรือมุ่นคิ้วเธอก็ยังเป็นเธอ ที่ใครต่างก็จดจำได้ในทันที นี่หรือเสน่ห์เย้ายวนในแบบของนางมารที่เขาว่างดงามปานล่มเมือง เขาจดจำอากัปกิริยาของเธอเอาไว้ในดวงตาโดยไม่รู้ตัว มือที่อยู่ในแขนเสื้อกรีดขึ้น เลียนแบบการกรีดนิ้วของเธอ แอบคิดว่าบางทีอาจารย์เขาคงอาจหลงใหลลีลาท่าทางของจอมมารผู้นั้นเช่นกัน ละลอกคลื่นเย้ายวนซ่อนอยู่ในดวงตาของเธอ แสงกระพริบพร่างพราว ลำคอขาวเนียนเชิดขึ้นเล็กน้อย กล่าวเสียงอ่อนหวาน นายท่านไปเตาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไปเตาคลายนิ้วมือออก ได้ เอียนหวันเจ้าของร่างเดิมมีชีวิตซับซ้อนอย่างยิ่ง นางเป็นคุณหนูสี่ตระกูลเอียน ตระกูลบัณฑิตที่มีความรู้เป็นเลิศ ถึงแม้นางจะแซ่เอียนแต่ก็ไม่ใช่บุตรสาวตระกูลนี้อย่างแท้จริง นางเป็นธิดากำพร้าของฮ่องเต้ราชวงศ์ก่อน วันที่กองทัพยาตราเข้ามาในเมืองหลวง ท่านเอียนได้รับคำสั่งที่น่าลำบากใจประโยคหนึ่ง แต่เขาไม่กล้าปลงพระชนม์องค์หญิงน้อยที่ยังเป็นทารกได้ลงคอ จึงหาวิธีปิดบังสายตาผู้อื่นบอกว่านางเป็นลูกนอกสมรสของตน เพื่อให้มีทางถอย จึงไม่ได้จดบันทึกนางไว้ในสายตระกูล เพราะกลัวว่าจะดึงดูดสายตาคนนอก ท่านเอียนจึงไม่ค่อยเอ่ยถึงบุตรสาวคนนี้ต่อหน้าคนภายนอก ทุกคนในบ้านต่างก็เข้าใจว่าเอียนหวันเป็นบุตรสาวนอกสมรสที่ไม่ได้รับความสนใจใยดี กระทั่งก่อนท่านเอียนจะสิ้นใจก็ได้หมั้นหมายคู่ครองคนหนึ่งให้แก่นาง ให้นางแต่งกับฉีอ๋องและก้าวขึ้นเป็นชายาเอก แม้ว่าท่านอ๋องจะไม่โดดเด่นแต่อย่างน้อยก็เป็นอ๋องอย่างแท้จริง การได้เป็นชายาของเขาก็นับว่าสมบูรณ์แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นฉีอ๋องก็เป็นชายหนุ่มรูปงามผู้มีชื่อเสียง หลังจากท่านเอียนตายเอียนหวันก็ไม่มีที่พึ่งอื่นใด ถึงแม้ว่างานแต่งได้จัดเตรียมเอาไว้แล้ว แต่ก็โดนคุณหนูหกเข้ามาขัดขวาง ตำแหน่งพระชายาเอกกลายเป็นพระชายารอง กระทั่งสินเดิมก็ถูกคุณหนูหกยึดเอาไปทั้งหมด ในหีบสินเดิมของเอียนหวันซ่อนบันทึกประวัติชีวิตพร้อมกับเงินทองเพชรนิลจินดาเอาไว้มากมาย ฉีอ๋องพบความลับนี้เข้าจึงได้เอาสมบัติของนางไปจัดตั้งกองทัพอย่างลับๆ ในที่สุดก็ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์สมความปรารถนา ฉีอ๋องได้สถาปนาเป็นฮ่องเต้ และมีความสุขกับผลประโยชน์ที่ได้รับทั้งหมด แต่เมื่อหวนคิดก็กลัวว่าคนอื่นจะล่วงรู้ถึงประวัติของเอียนหวั่น จึงปล่อยให้คุณหนูหกจัดการสังหารนางด้วยยาพิษ นับแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนก็ได้เสพสุขบนโลกที่ไม่มีคนชื่อเอียนหวั่นอีกต่อไป เอียนหวั่นถูกกลั่นแกล้งมาทั้งชีวิตกระทั่งตายก็ยังไม่รู้ชาติกำเนิดของตัวเอง หลังจากตายก็ได้แต่ร้องไห้อย่างคับแค้นใจ วิญญาณพกความแค้นเอาไว้ถึงกับลอยวนเวียนไม่ยอมจากไปไหน การลบล้างความคับข้องใจครั้งนี้คืออะไร เหมือนกับครั้งที่แล้วไหม ขอแค่ให้ความปรารถนาเป็นจริงก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ไปเตาส่ายหน้า สำหรับภารกิจครั้งนี้เจ้าของร่างให้ไว้เพียงความปรารถนาที่จำเป็นเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ความปรารถนาทั้งหมดในใจ เมื่อความปรารถนาที่จำเป็นสำเร็จผลก็ถือว่าผ่าน แต่ถ้าอยากได้คะแนนเต็มก็ต้องดูที่ฝีมือของเธอ ความปรารถนาที่จำเป็นคืออะไร ไปเตาลังเลชั่วครู่แล้วเอ่ยว่า นางอยากมีอิสระเสรี มีชีวิตที่มีความสุข และได้อยู่จนแก่เฒ่า นางไม่ต้องการแก้แค้นหรอกหรือ ไปเตาทำการตรวจสอบตลอดชีวิตของเอียนหวั่นคนเดิมแล้ว นางเปรียบเสมือนทองแท้ แต่กลับต้องมาทนทุกข์ทรมานจากสถานะตัวตนเดิม ต้องระวังตัว เมื่อเป็นเด็กหญิงก็ใช้ชีวิตอย่างหวาดผวา หลังจากแต่งงานนางก็ไม่เคยได้พบกับความราบรื่น และเงียบสงบในชีวิต นับประสาอะไรกับการใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี แทนที่จะแก้แค้นเอียนหวั่น อยากจะหลีกหนีจากชีวิตที่คนอื่นขีดเส้นมากกว่า คนที่กลัวจนเป็นนิสัย ไม่กล้าแม้กระทั่งบอกความปรารถนาในใจ ช่างน่าเศร้าเสียจริง เธอลองคิดดูเองก็แล้วกัน พอเห็นเขากำลังจะหายตัว หญิงสาวก็คว้าแขนเขาเอาไว้ ดวงตากลมโตกระพริบวิบวับ ในโลกนี้ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาอนุญาตหรอก เพราะเธอตัดสินใจไว้แล้ว ไปเตาทิ้งคำพูดไว้ว่า เรียกฉันได้ถ้าเธอต้องการ การเรียกใช้คนเป็นเรื่องที่เธอคล่องแคล่วนัก หลังจากนั้นเธอก็ให้เขาคอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลาเพื่อจะได้รับรู้ข่าวสารของโลกพันธกิจครั้งนี้ ผ่านดวงตาสวรรค์ วันแต่งถูกกำหนดไว้เรียบร้อย แต่เธอไม่อยากแต่งกับฉีอ๋อง หากถอยหลังกลับไปหมื่นก้าว ฉีอ๋องนับเป็นศัตรู แต่งงานกับศัตรูจะมีความสุขได้อย่างไร ก่อนแต่งกับหลังแต่งเป็นหนทางเดินที่แตกต่างกัน ผู้ปฏิบัติภารกิจบางคนไม่สามารถทนต่อการถูกผู้คนในบ้านรังแก คนสำคัญข้างกายที่ยังสามารถจะติดต่อได้ก็คือฉีอ๋อง ดังนั้นจึงคิดจะวางเป้าหมายไว้ที่ตัวฉีอ๋อง เอียนหวั่นส่ายหน้า ไม่ถูก ศัตรูเอามาเพื่อทรมานเพื่อฆ่า ไม่ใช่เอามาแต่งงานด้วย ยุคนี้นับว่าโบราณมากกว่ายุคของเธอเยอะ ผู้หญิงไม่สามารถก้าวเท้าออกนอกบ้านได้เลย ก่อนแต่งงานพ่อกับพี่ชายนับเป็นท้องฟ้า หลังแต่งงานสามียิ่งใหญ่เทียบเท่านภาอากาศ ไม่มีสิทธิ์มีเสียงใดๆเป็นของตัวเองเลยแม้แต่น้อย ทว่าหากถูกลิขิตให้ต้องเหินท้องฟ้า แล้วก็ท้องฟ้าเหนือหัว เช่นนั้นเปลี่ยนท้องฟ้าใหม่ให้ตัวเองซะก็หมดเรื่อง ท่านเอียนตายแล้ว ตอนนี้คนที่ดูแลตระกูลนี้ก็คือบุตรชายคนโตที่ชื่อเอียนจี้จือ เธอมองเห็นประวัติชีวิตของพี่ชายคนนี้ได้จากดวงตาสวรรค์ จากนั้นแสงประหลาดสายหนึ่งก็วาดผ่านดวงตาไป ประมุขตระกูลเอียนคนนี้เย่อหยิ่งจองหอง เพิ่งจะอายุ 22 ก็ดำรงตำแหน่งอัครเสนาบดี เมื่อตอนอายุ 19 ก็เป็นถึงคนสนิทข้างกายฮ่องเต้น้อย เป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดในรัชสมัยปัจจุบัน พูดคำไหนคำนั้น ดีทุกอย่าง ร้ายอย่างเดียวคือเขามีโรคประจำตัวมาตั้งแต่เกิด เขามีสภาพปกติทั่วไปแต่ไม่สามารถเดินได้ อ่อนแอปวดกระเสาะกระแสะ ต้องอาศัยรถเข็นช่วย เขาเป็นพี่ชาย ถ้าฉันต้องการยกเลิกงานแต่งก็จำเป็นต้องให้เขาออกหน้าแทน เอียนจี้จือไม่ค่อยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน ซ้ำยังไม่ค่อยมีความสัมพันธ์อันดีกับพี่น้องเท่าไหร่นัก ตอนที่เอียนหวั่นแต่งงานเขาเป็นคนส่งตัวนางเข้าไปในจวนอ๋อง จากนั้นทั้งสองก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เข้าใจแล้ว ข่าวสารที่ต้องการก็ได้รับหมดแล้ว สรุปคือข้อแรก ฉันไม่มีแม่คอยช่วยเหลือ ข้อสอง ฉันไม่มีพ่อคอยช่วยตัดสินใจเรื่องต่างๆ สินเดิมที่อยู่ในมือก็อยู่ในมือคนนอก นอกจากพี่ชายคนนี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีก ถึงเวลาแสดงบทพี่ชายกับน้องสาวที่รักใคร่กลมเกลียวกันแล้ว เธอไม่ใช่คนเหลาะแหละ เมื่อตัดสินใจได้ก็เริ่มลงมือในคืนนั้นในทันที บทที่ 2 สายลมยามค่ำคืนทำให้ในป่าไผ่ส่งเสียงเสียดสี เอียนหวั่นสวมชุดคลุมปักลายใบไม้ ซ่อนร่างเล็กอยู่ในเงามืด ดวงตาแน่วแน่ใสกระจ่างจ้องมองไปยังทางเดินที่ปูด้วยแผ่นหินสีเขียว ไปเตาลอยวนอยู่ด้านหลังเตือนด้วยเสียงแผ่วเบา เอียนอี้จือไม่ใช่คนดี เป็นคนความคิดลึกล้ำ ใจคออำมหิต ถ้าเธออยากได้ความช่วยเหลือจากเขาก็คงจะยากสักหน่อย ทันทีที่เสียงพูดจบแสงไฟก็สว่างขึ้นกลางค่ำคืนมืดมิด บนพื้นหินมีเสียงล้อรถบดลงบนใบไผ่ เอียนหวั่นกลั้นหายใจแอบมองอยู่หลังต้นไม้ สิ่งแรกที่เห็นก็คือ ชายสวมชุดคลุมยาวสีเขียวบนเก้าอี้เข็น มือข้างที่ถือโคมไฟผอมหนังหุ้มกระดูกและเรียวยาว เหมือนกับเจ้าของที่บอบบางและขาวโพลน โคมไฟแกว่งไปมาตามสายลม แสงไฟส่องตรงแนวกรามสะท้อนมุมปากบาง ใบหน้าของเขางดงามยิ่งนัก ดวงตาอบอุ่นพร้อมกับขนตางอนยาวราวกับพัดขนนก ริมฝีปากบางเฉียบแดงก่ำ แวบแรกที่เห็นให้ความรู้สึกราวกับว่ายืนอยู่ท่ามกลางสายลมฤดูใบไม้ผลิ แต่เมื่อมองแวบที่สองก็สังเกตเห็นว่า หน้าตาไร้ที่ตินี้แอบซ่อนความโหดร้ายที่ไม่เหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกเอาไว้ นี่ก็คือพี่ชายเอียนหวั่น ชายผู้อยู่ภายใต้คนคนเดียว แต่อยู่เหนือคนนับแสน ท่านอัครเสนาบดีเอียน เขาถือโคมไฟก้าวขึ้นหน้า ทว่าจู่ๆก็หยุดรถเข็นดับไฟลง ดวงตาหลุบลงเล็กน้อย ท่าทีเย็นชา นิ้วคีบหมากหยกสีดำเอาไว้ในมือ เสียงของเขาน่ากลัวยิ่งกว่าค่ำคืนที่มืดมิด ใครอยู่ตรงนั้น เอียนหวั่นยกมือปิดปากกลั้นหายใจแต่ก็สายเกินไป หลังจากที่ถามจบนางก็รู้สึกเจ็บที่หัวเข่า นางร้องและล้มลงกับพื้น หลังฝนตกป่าไผ่ชื้นแฉะเต็มไปด้วยโคลน ตอนนี้โคลนจึงกระเซ็นไปทั่วตัวดูเละเทะไปหมด ออกมา นางยังไม่ยอมออก แต่ขยับนิ้วมือนับตัวเลขคำนวณเวลา 5 4 3 2 1 เมื่อนับถึงศูนย์นางถึงได้ค่อยๆขยับเท้าเดินออกจากป่าไผ่ไปแบบไม่รีบไม่ร้อน ในความมืดเอียนอี้จือนั่งอยู่บนรถเข็น มือหนึ่งกดหน้าอกซึ่งไม่เหมือนกับกิริยาสงบนิ่งผ่อนคลายเมื่อครู่ อึดใจใบหน้าก็เต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ ราวกับว่าจมอยู่ในความเจ็บปวด เอียนหวั่นขยับไปข้างหน้า ทั้งๆที่รู้อยู่แล้ว แต่ก็ถามขึ้นด้วยเสียงอ่อนโยน ท่านเป็นอะไรไป นางเอาผ้าแพรปิดบังใบหน้า ไม่ได้กลัวว่าเขาจะจำนางได้ ต่อให้ไม่ปิดบังใบหน้าก็คงยากที่เขาจะจำได้ เขาและนางไม่ได้สนิทสนมกัน ตั้งแต่เล็กจนโตพูดกันนับคำได้ คงไม่เกิน5ประโยคด้วยซ้ำ เอียนอี้จือคิดไม่ถึงว่าโลกจะปะทุขึ้นตอนนี้ ริมฝีปากเม้มแน่นสั่นละลิก ใบหน้าขาวซีดเลยทีเดียว คืนนี้เขาอารมณ์ดีจึงอยากมาสวนเพื่อชมดอกถานฮวาที่ได้มาใหม่ช่วงเมื่อกลางวัน เจอเรื่องหนักใจจึงอยากจะอยู่เงียบๆ เพียงลำพัง จึงไม่ได้ให้ใครติดตามมาด้วย คฤหาสน์ตระกูลเอียนเป็นของเขา เขาไม่จำเป็นจะต้องระมัดระวังอะไรมาก ส่วนหญิงสาวที่ทำลับๆล่อๆตรงหน้า ถึงแม้จะน่าสงสัยแต่เขาก็สนใจอะไรมากไม่ได้แล้ว ยื่นมือออกมา แม้ว่าตอนนี้ร่างกายและจิตใจกำลังเคร่งเครียด แต่อากัปกิริยายังคงสง่างาม น้ำเสียงที่มีความร้อนรนปนเปชวนฟังยิ่งนัก เอียนหวั่นยื่นมือออกไป เป็นหญิงพรหมจรรย์ไหม ไม่รอให้นางตอบเขาก็เปิดแขนเสื้อหญิงสาวขึ้นดู แล้วก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจโล่งอก เมื่อมองเห็นชาติงดงามแต้มอยู่บนนั้น ข้าจะตอบแทนอย่างงามในภายหลัง พูดจบเขาก็ล้วงมีดเล่มเล็กออกมา กรีดลงบนนิ้วมือของหญิงสาว จากนั้นก็ก้มหน้าลงดูดกินอย่างหิวกระหาย ประสาทการรับรู้ทั้งหมดหายไป มีเพียงรสชาติยอดเยี่ยมผ่านริมฝีปาก เสมือนคนที่กำลังหิวโหยที่จู่ๆได้พบงานเลี้ยงมื้อพิเศษ เขาอยากจะจัดการความเจ็บปวดที่กำลังประสบให้จบอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่อยากให้ความเพลิดเพลินนี้จบลงเร็วเกินไป ดังนั้นความเจ็บปวดจึงถูกระงับลงอย่างช้าๆ เขารีบกดยาแก้พิษไว้ใต้ลิ้น พยายามดูดความหวานออกมาให้ได้มากที่สุด เมื่อครู่เอามีดกรีดเกิดรอยแผลเล็กๆเท่านั้น เลือดที่ไหลออกมาจึงถูกดูดจนสะอาดหมดจด ปกติถ้าโรคของเขากำเริบจะมีคนเตรียมเลือดสดเอาไว้ให้เสมอ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องรับเลือดแบบนี้เอง แต่เวลานี้โรคกำเริบกะทันหัน จิตใจที่กระวนกระวายทำให้ง่าย จากการถูกคุกคามด้วยแรงปรารถนา คิดแต่เพียงว่าอยากได้มากกว่านี้อีกสักหน่อย เมื่อก่อนเขาเกลียดที่ต้องใช้วิธีนี้ในการรักษาอาการป่วยทุกครั้ง ที่กินยาแก้พิษก็จะรู้สึกเหม็นคาว ทนไม่ได้เอาเสียจริง แต่วันนี้ต่างออกไป เขาลิ้มรสเลือดหญิงสาวผ่านปลายนิ้ว แล้วพบว่าหวานหอม รสชาติดียิ่งกว่าอะไร เขายังไม่ได้เก็บมีดสั้นในมือ สายตาเหลือบมองอีกฝ่ายไปสองครั้ง แอบกำแขนนางเอาไว้เบาๆ หญิงสาวดูเหมือนจะมองออกว่าเขาคิดอะไรอยู่ คนที่เนื้อตัวแข็งทื่อเมื่อครู่ ก้าวถอยหลังกลับไปด้วยความตกใจ หัวคิ้วมุ่นเข้าหากันน้ำเสียงฉายแววหวาดกลัว เมื่อครู่ท่านกรีดนิ้วข้าไปนิ้วหนึ่งแล้ว ยังต้องการจะกรีดเพิ่มอีกหรือ เอียนอี้จือยังไม่คืนสติเต็มตัว เขามองนางอย่างอ่อนแรง นางสวมเสื้อผ้าของหญิงรับใช้ที่ดูธรรมดาอย่างยิ่ง พอเลื่อนสายตามองขึ้นไปก็เห็นหน้าผากขาวใส คิ้วเรียวยาว ดวงตาใสราวกับหยกดำก็มิปาน ใบหน้ากว่าครึ่งซ่อนไว้ใต้หลังผ้าแพรที่มีภาพลูกท้อป่าปักอยู่ ดูละเอียดละอองดงาม ปลิวไสวไปตามสายลม ราวกับว่าห้อยอยู่บนกิ่งไม้ กลิ่นกายนางหอมหวาน ชโลมด้วยกลิ่นของลั่วกุยหันลู่ ความหมายตามตัวคือกุหลาบบวกหยาดน้ำค้าง เป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นหอมลอยอ้อยอิ่งไปตามสายลม กระทบกับนาสิกประสาทเขา สร้างความอบอุ่นราวกับนอนเล่นอยู่กลางแสงแดด แล้วลืมตามองเห็นดอกบัวกำลังผลิบานอยู่กลางสระ เจ้าขยับมาตรงนี้ หญิงสาวส่ายหน้า ไม่เจ้าค่ะ เอียนอี้จือขมวดคิ้ว เขาไม่ได้รับการปฏิเสธมานาน หลายปีมานี้แม้ฮ่องเต้ก็ยังต้องฟังคำของเขา ไม่ต้องพูดถึงคนในบ้านด้วยซ้ำ เขาถาม เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร หญิงสาวตอบด้วยความกลัวเกรง รู้เจ้าค่ะ ท่านเป็นอัครเสนาบดี เขาหรี่ตาลงจ้องมองนางด้วยดวงตาดำสนิทและลึกล้ำ แม้ว่าน้ำเสียงจะนุ่มนวลแต่ทุกคำเต็มไปด้วยความเย็นชา ในเมื่อเจ้าไม่ยอมเข้ามาถ้าอย่างนั้นก็ยืนฟังตรงนั้น เรื่องวันนี้ถ้ากล้าแพร่งพรายออกไปแม้แต่น้อย ข้าจะสังหารครอบครัวเจ้าทั้งเก้าชั่วโคตร นางตอบไม่เป็นเลยทีเดียว ได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเหม่อลอย ประสานสายตากับเขาด้วยดวงตากลมโต จากนั้นเขาก็ใช้นางราวกับเป็นหญิงรับใช้ ช่วยเข็นรถข้ากลับห้อง ทว่าหญิงสาวกลับถอยเท้าวิ่งหนีไป ไม่ได้ใส่ใจคำพูดเขาขณะวิ่งไปไกล ยังหันกลับมามองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหยียนอี้จือนิ่งอึ้ง ร้องตะโกนขึ้นทันที กลับมานี่ นางไม่สนใจ วิ่งออกไปเร็วกว่ากระต่ายป่า เหยียนอี้จือขมวดคิ้วแน่น ทำไมในบ้านจึงมีท่าใจกล้าถึงเพียงนี้ ผ่านไปพักใหญ่เขาก็ฟื้นตัว กำลังวังชาค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีใครมาช่วยเข็นรถกลับ เขาล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดมุมปากที่มีเลือดของนางติดอยู่เล็กน้อย ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักกาลเทศะ แต่ก็พอมีประโยชน์อยู่บ้าง เขาจ้องมองหลายอึดใจ จากนั้นก็ม้วนผ้าเช็ดหน้าเป็นก้อน ผลักรถเข็นไปข้างหน้า หลังจากนั้นเมื่อเหยียนอี้จือจัดการเรื่องราชการเรียบร้อย พอมีเวลาพักหายใจก็จะหวนคิดถึงเรื่องในค่ำคืนนั้น เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ส่งคนออกไปตามหา ตามหาหลายวันแต่ก็ไม่พบ พ่อบ้านได้แต่กลับมารายงานว่าไม่มีสาวใช้คนไหนเข้าข่ายมารับของกำนัลเลย ทองคำร้อยชั่งแต่กลับไม่มีใครมารับเอาไป เหยียนอี้จือปิดตำรา คนก็อยู่ในบ้านเดียวกัน ทำไมถึงหาไม่เจอ ไปหาต่อ ที่จริงเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะหานาง แต่เพราะจำคำพูดของตัวเองได้ เขาเหยียนอี้จือไม่ใช่คนที่พูดพล่อย บอกจะตกรางวัลให้ก็ต้องให้ รางวัลตามที่ได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ตอนแรกก็เพื่อตอบแทน แต่พออาการกำเริบขึ้นอีก ความคิดอยากจะตามหาก็ทวีความรุนแรงขึ้นหลายเท่าตัว สรุปว่าเมื่อเผชิญกับยาแก้พิษใหม่ เหยียนอี้จือก็พบว่ายากที่จะกลืนลงคอ ลังเลอยู่ครึ่งชั่วยาม ทนทุกข์ทรมานอยู่ครึ่งชั่วยาม ถึงได้ยอมดื่มยาไปได้ เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ แต่ก่อนเขาก็ปฏิบัติตามที่หมอสั่งเอาไว้ ใช้เลือดของหญิงพรหมจรรย์เป็นตัวยา แต่ตอนนี้หลังจากได้ลิ้มรสยาแก้พิษหวานหอมจากร่างของหญิงสาวนางนั้น ก็ไม่สามารถอดทนรับยาแก้พิษจากหญิงสาวนางอื่นได้อีกต่อไป เขาโหยหา เขาต้องการกินอีกสักครั้ง เลือดของหญิงสาวคนนั้นไม่ทำให้เขาคลื่นไส้ เลือดของนางรสโอชาเป็นพิเศษ เหยียนอี้จือดึงสติกลับมาก็รู้สึกเสียใจไม่น้อย ถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกเขาควรจะจับตัวนางไว้ตั้งแต่คืนนั้น คนอย่างเขาที่ต้องทนทุกข์กับอาการเจ็บป่วยแสนสาหัส เมื่อพบกับสิ่งที่สามารถทำให้อาการดีขึ้น ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ต้องพยายามช่วงชิงเอามาให้ได้ เหยียนอี้จือไม่คิดมากความอีก เขาออกคำสั่งให้พ่อบ้านนำคนออกไปค้นทีละห้อง เรียกสาวใช้ทุกคนในบ้านมารวมตัวกัน